สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าเล่าเรื่อง วันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง นิสัยของพญานาคราชทั้ง4ตระกูลเมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ 1. ตระกูลวิรูปักษ์ ตระกูลพญานาคสีทอง ตระกูลนี้ค่อนข้างเป็นตระกูลสูงส่งมากด้วยทรัพย์มากด้วยบริวารมีสติดีมีไหวพริบเป็นเลิศมักเป็นใหญ่เป็นเจ้าคณะเป็นเจ้าคนนายคนเป็นผู้นำเป็นหัวหน้าใจบุญชอบช่วยเหลือสังคมชอบความสวยงามหรูหราพูดจาไพเราะทันคนมีสังคมค่อนข้างกว้างขวางเพื่อนฝูงมากหน้าหลายตามีรูปร่างหน้าตาที่ดีและผิวพรรณที่ดีนวลระยิบดุจดังทองคำ 2. ตระกูลฉัพพยาปุตตะ ตระกูลพญานาคสีรุ้ง นาคราชตระกูลนี้ค่อนข้างเก็บตัวสูงรักสงบชอบเข้าวัดทำบุญปฏิบัติธรรมสวดมนต์ใจดีมีเมตตาโดยเฉพาะกับสัตว์ทั้งหลายมีความเป็นส่วนตัวสูงไม่ชอบคลุกคลีสุงสิงกับใครที่ไหนนอกจากเพื่อนสนิทและญาติพี่น้องเท่านั้นไม่ไว้ใจใครง่ายๆแต่หากจะรักใครแล้วรักจริงแต่มักจะผิดหวังในรักเสมอ 3. ตระกูลเอลาปถะ ตระกูลพญานาคสีเขียวเป็นพญานาคราชเจ้าเสน่ห์ใครเห็นก็รักมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมีเมตตามีเพื่อนฝูงเยอะเป็นที่พึ่งของเพื่อนฝูงและญาติสนิทมิตรสหายได้เป็นอย่างดีชอบช่วยเหลือคนอื่นชอบพบปะสังคมชอบพบปะสังสรรค์พูดคุยเป็นคนดวงดีชอบเสี่ยงโชคและหากมีเวลาสักนิดจะเจียดเวลาเพื่อเข้าวัดทำบุญฟังธรรมชอบสวดมนต์นั่งสมาธิ ลักษณะนิสัยเป็นคนโกรธง่ายแต่ค่อนข้างหายเร็วมีความมั่นใจในตัวเองสูงในด้านความคิด และมีบุคลิกภาพที่ดี 4. ตระกูลกัณหาโคตมะตระกูลพญานาคสีดำพญานาคราชสีดำเป็นพวกสองบุคลิก บุคลิกดีช่างเจรจาเฮฮามีพวกพ้องเพื่อนฝูงเยอะมีจินตนาการสวยงามวาจาเป็นสิทธิ์พูดดีได้ดีบุคลิกร้ายขี้กังวลเงียบขรึมหากโมโหจะโมโหร้ายมากเจ้าคิดเจ้าแค้นจ้องจองรังจองผานผูกเวรผูกกรรมแต่ลึกๆเป็นคนที่มีจิตใจดีมากๆบุคลิกทั่วไปชอบเข้าวัดชอบไปสถานที่ต่างๆที่มีพญานาคไม่ชอบให้ใครข่มเหงมีความมั่นใจในตัวเองสูงสูงในแบบฉบับของตัวเองเป็นตัวของตัวเองขี้ตกใจตื่นตระหนกได้ง่ายไม่ชอบบุคคลโอ้อวดมากที่สุดและที่สำคัญไม่ชอบสวดมนต์มากนัก และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกก็ด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเรื่องเล่าเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ